โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Hungry Shark World อีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับในการ เล่นเจ้า Meltdown Shark นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสังเกตเห็นนะครับหรือว่าในตอนนี้ก็น่าจะเห็นอยู่นะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติไปนะครับ นี่นะครับ Shark quest ของมันนะครับก็คือ quest ของเจ้า Meltdown นะครับยังไม่เสร็จนะครับก็คือผมก็ ยังไม่ได้ไปเล่นเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ออกคลิป part 1ออกไปแล้วนะครับ ก็ quest ของมันนะครับก็คือ ให้เราไล่ล่าเจ้าฉลาม ที่เป็นศัตรูของเรานะครับในด่าน Extinction นะครับก็ประมาณว่า คือในด่านเก็บไข่มุกนี่แหละนะครับ Extinction นะครับ ประมาณว่ามันจะมีฉลามที่เป็นฉลามตัวสีแดงนะให้เราไปไล่กิน ให้ครบนะครับซึ่ง ผมก็ได้คำแนะนำมาจาก น้องๆที่มาคอมเมนต์ในใต้คลิปหรือว่าจะเป็นรุ่นพี่หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกว่ามันต้องไล่กินให้หมดภายในเวลาที่กำหนดนะครับซึ่ง Extinction เนี่ยเต็มที่มันก็อยู่ที่7นาทีนะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะไม่ทันหรือว่าอาจจะทันก็ได้นะครับ แต่ว่าน้องเขาบอกว่ามันก็งงๆพอสมควรนะครับยิ่งถ้าเรามี quest เข้ามา quest จากด่านเก็บไข่มุกเข้ามานี่ก็จะทำให้ปวดหัวยิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออนุญาต เปลี่ยนตัวสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับเพราะว่าเจ้า Meltdown เนี่ยมันสามารถกินแมงกะพรุนได้นะครับผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็น Oceana Submarine นะครับเพราะว่ามันเพิ่มเลือดให้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอ้แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับอย่าลืมทำ contest นะครับนี่นะฮะ นี่ได้เต้า ปลาปลากระเป้านะครับเพิ่งเป็นของ limited นะครับก็อย่าลืมไปทำดูนะครับ แล้วถ้าเราเล่นในด่านเนี่ยรู้สึกว่า มันก็จะขึ้น contest ให้เราเหมือนกันนะครับคือมันก็จะนับระยะทางอยู่ดีนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะทำ quest นี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็น quest ที่ เขาเรียกว่าทับซ้อนกันนะครับในด่านนี้ quest แรกเปิดมาก็ขอแบบปังๆหน่อยแล้วกันนะครับน่ารักน่ารักอะไม่ต้องยากเกิน โอเค low gravity ยังไม่มีผลอะไรมากพอสมควรนะ โอเค ถูกเนาะ ผมเข้ามาด่านถูกนะครับอย่างนี้ ตัวแรกอยู่ไหนเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วครับ น้องเขาก็ได้คอมเมนต์บอกไปแล้วนะว่าตัวแรกอยู่ไหน แต่เนื่องจากผมล้างสนามไปเป็นเวลานานนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนนะ ต้องหาตัวแดงนะครับ หาให้เจอ ไปเลย เอางี้ดีกว่าผมจะเจอสักตัวไหม โอเค ตอนนี้ผมได้โดน nerf ไปแล้วนะ slower boost นะครับ nerf เกิน นี่ไงฉลามตัวแดง นี่ไง โอเค กินแล้ว1 ภายใน 5 นาทีว่ะ ไม่ใช่ 7 นาทีนะครับ ก็คือตอนนี้ผมต้องรีบตามหาตัวที่เหลือเพิ่มเลยนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า 5 นาทีนี่มันน้อยมากเลย อยู่ไหนนะความรัก ไอ้เจ้าความรัก ตรงนี้ไม่น่ามีละ ผมขึ้นเลยแล้วกัน โอเค อาจจะไม่ทันนะครับ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า ไอ้เชี่ยมัน เอ้ย นี่ไง 1 ตัว โอเค เอาว่ะ ค่อยมีความหวังนะครับ กินไป2ตัว 8% ตอนนี้ 8% เหรอวะ ตัวละ 8% นี่ผมพยายามคำนวณอยู่นะ 10 ประมาณ 13 ตัวเลยเหรอวะ เยอะจัง แล้วเหลืออีก 3 นาทีผมกินไป2ตัวเองนะครับ เฮ้ย มันน้อยจังวะ ฟูดฮิลเลต โอ้โห ผมโดน quest แต่ละอัน โคฟิต โอเค ให้ อุ้ย นี่ไงสีแดง โอเค ได้เพิ่มอีก1ตัว ผมได้เพิ่มอีก1ตัวนะครับ เป็น3ตัวแล้ว ตอนนี้เป็นไงบ้าง โอเค เหมือนได้ quest ตัวละ 9% อ๋อ มันเหมือนเพิ่มทีละนิดๆนะครับ เพิ่มทีละ6 เพิ่มทีละ แล้วแต่ฉลามนะครับ โอเค พยายามหาให้เจอกัน แล้วแต่ปลาฉลามนะครับว่า ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นมันก็จะยิ่ง นี่ไงตัวแดง ตัวนี้น่าจะ 10% นะ โอเค ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเหลือประมาณ 4 ตัวแล้วกัน ถ้าผมกะไม่พลาดนะ ตรงไหนที่มีฉลามเยอะๆเราควรจะไปนะครับ ตรงนี้มีไหม คิดว่ามีไหมครับทุกคน 5% โอ้ เราโดนลดบูทอีกไอ้เหี้ยเอ้ย กูระเบื่อเลย นี่ผมจะช้ามากนะครับ ไม่รู้จะทันเปล่า 2 นาที 40 วิ โอเค ตรงนี้น่าจะมีปะ ไม่มีหรอ นี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ ตรงนี้ไม่มีเหรอวะ ข้างล่างนี้มีไหม ไม่อยากเข้าไปในเรือเลยเพราะมันเสียเวลานะฮะ โอ้ยใช้ Infection สวยดีอย่างนี้ มันจะเอาฉลามออกมาให้เราเยอะ อุ้ย Hungry โอเค จัดไปนะครับ มีไหม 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 มีสักตัวไหม ใส่บูทเพิ่มอีก นี่ผมยังหาไม่เจอเลยนะครับว่าฉลามตัวแดงอยู่ไหนบ้าง โอเค อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย เหมือนได้เพิ่ม ผมได้เพิ่มมาตัวหนึ่งจริงด้วยนะครับ เฮ้ย ผมว่าแถวนี้แหละ มีไหม ควรจะมีนะ นายควรจะมีอ่ะ ยิ่งตัวเล็กยิ่งเพิ่มน้อยนะ ทันไหมเอ่ย เดี๋ยวลองลุ้นกันดูนะครับ ผมว่าไม่ทันว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูโดนแรนดอม อุ้ยนี่ไง ตัวแดง โอเค สวย เพิ่มมา 5% ในเวนตัวเล็กนิดเดียว บูทให้หน่อย สวย นี่ฉลามค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องเล่นหลายตาว่ะ ได้ quest ช่วย แต่มันก็ ไม่รู้ว่ะ แล้วแต่จังหวะมั้ง ค่อนข้างมืดแปดด้านนะ ใช้นี่ช้าอีก โอ้ยเหี้ยแต่ละอันนะครับ quest กูท้อในหน้าที่การแสดงเลยนะครับ ไม่อยากเข้าไปในเรือเลย 35 35 นะครับ ถ้ายากไปผมจะใช้เพจสกิปแม่งเลยนะครับ ง่ายดี แต่ว่าผมจะขอลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ 24 วินะครับ ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันนะ โอ้ กูโดนนี้อีก โอ้โห โรเตท ไม่ทันนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะ เออ เลยกู ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเซ็งเลยนะครับ ตอนนี้ แต่ได้ไข่มุกมาเยอะมากเลยนะครับ 26 อันเนี่ย โอ้โห Invert Control โคตรเหี้ยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตายเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว อุ๊ย ขออันนี้ก่อนตาย สวย บินหน่อยลูก เอื้อ แตก ไม่น่ารอด โอ้โห ไข่มุกอยู่ด้านหน้าเอง ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเรานั้นได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็ชิวๆไปนะครับ แต่ว่า quest นี้ก็เป็น quest ที่ยากพอสมควรเลยนะฮะ ก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวผมจะลองอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ผ่านจริงผมก็จะใช้เพชรแล้วนะครับ โอเค ไว้เจอคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย